สวัสดีค่ะวันนี้ศูนย์ปุ๋ยเอเวอเรสต์จังหวัดพัทลุงนะคะ
มันก็พอออกมากนะนี่ได้ขนาดนี้สองเช้าแต่ว่าน้อง
เข้ามาติดตามผล ที่มาฉีดยางหน้าตาย
อืม
อันนี้พี่ตัดไป
สองเช้า
สองเช้า จากที่ไม่ออกเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์
อืม
เข้ามาฉีดรักษาหน้ายาง หน้ายางตายนึ่งนะคะ วันนั้นสามต้นกลับมาตัดได้เหมือนเดิมทั้งสามต้นเลยค่ะ อันนี้ อันนี้เต็มเลยนะพี่ อ่า ออกเต็มเลยค่ะ อืม อะไรมันนิ่มขึ้นไหมคะพี่ มันออก
ก็รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นมาสักดีขึ้นมาสักนิดดีขึ้นมาแล้วเนี่ยว่ามันจากมันไม่ค่อยออกมันไม่ค่อยออกนี่ก็มาดูน้ำก็น้ำก็ใช้ได้ขึ้นมานะ
มันดี ค่ะ
จากที่ว่าเออตัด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 ว่าไม่ออกไม่ออกมันออกอยู่แต่ว่ามันออกไม่มากมันออกนิดนิดหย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 ดเนี่ย
ค่ะ
แต่นี่รู้สึกว่ามัน ไหลออกมาใช้ได้เหมือนต้นนั้นก็เหมือนกัน
อันนี้ใช้ได้เลยนะคะ ออกมาเต็มเต็มเลยค่ะ
มันจะออกมาเยอะพี่เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นยาเร่งอะไรนะมันเริ่มออก
อ่า ปรากฏว่า นี่เต็มแก้วเลยค่ะ